สิบเก้ามิถุนา มาใส่บาตร วิปัสสนาจารย์ ใส่บาตรครูบาอาจารย์ที่มาอบรมพระวิปัสสนาอยู่ที่ ศูนย์การคณะสงฆ์ภาคสิบ อำเภอเมืองสามสิบ ปีนี้มีครูบาอาจารย์มา อบรมพระวิปัสสนาอยู่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดรูป วันนี้คณะสงฆ์อำเภอศรีเมืองใหม่ มาร่วม ถวายภัตตาหารบิณฑบาต ญาติโยมก็มาหลาย ทั้งหกจังหวัด ญาติโยมก็หลายมา ร่วมกัน ใส่บาตรครูบาอาจารย์ผู้มาอบรมพระวิปัสสนา แล้วก็ย่างไปบ่ได้ โอ้คนทั้งคนก็ยังหลายอยู่ ญาติโยมก็หลายร้อย อากาศก็ร้อนร้อนมื้อนี้ อากาศก็สิร้อนๆอยู่ ทุกปีจะมีการ อบรมพระวิปัสสนาจารย์ ปีละหนึ่งครั้ง <laughs> อันนี้แถวสุดท้ายก็ใส่สิ้นสุดแล้ว โอ้อากาศมื้อนี้ก็อ้าวพอสมควร บ่หลายร้อยอยู่บ่คนมามื้อนี้ สุดยอดหลาน ได้อยู่ดอก สองสามร้อยคันบ่ว่าหลายกัน สี่ห้าร้อยบ่ได้บ่คนมื้อนี้เขาทาน หลายอยู่เนาะ หลายเนาะ ครับในสุด ขนาด ขนาดเฮาอยู่หัวแถวใส่เฮาก็สิแล้ว เออใส่จน อืม พอดีใส่บาตรแล้วก็พอดี ใส่บาตรแล้วก็พอดี แดดบด
ท่านทำลามไร้จวดจวด
โอ้ยเฮ้ยสภาพเป็นแง่นจะหนาวคือไรอ่ะ ฝนตกเหรอ
ทานหน่อยทาทาง
ฮะ
คือไปทานเนาะ
เขาห้านจนเหลือ
ทาทางในเดียว ถามหาสุภาพว่าถามหาอะไร ถามหาอะไรปิงปอง ก็ใส่แล้วล่ะ
อืม
โอ้คนมาพ่อก็เข้าไปแน่ๆคนห้าง
ก็น่าจะไข่สองหน่วย
อืม
คนที่ตบาไปเพื่อป้อนไข่
โอ้
โอ้ยนะคะ
ใส่บาตรเรียบร้อย